สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 19 อาชีพใกล้ตัวและหน่วยการเรียนรู้ที่ 20 อาชีพในฝันนะคะเรามาดูใบงานแรกกันเลยนะคะเด็กๆ นี่มีอาชีพและสถานที่ที่อาชีพนั้นปฏิบัติงานอยู่นะคะ มาดูภาพแรกใครคะ คุณหมอ คุณครู คุณตำรวจ คุณทหารนะคะ มาดูซิว่าแต่ละอาชีพทำงานอยู่ที่ไหนอันนี้โรงเรียนค่ะ โรงพยาบาลค่ะ อันนี้ค่ายทหารค่ะ อันนี้เป็นสถานีตำรวจค่ะเด็กๆลองดูคุณครูคุณหมอทำงานที่ไหนคะ โรงพยาบาลหนูก็โยงมาเลยที่โรงพยาบาล คุณครูทำงานที่ไหนคะโรงเรียนหนูก็โยงไปที่โรงเรียนเลย ภาพนี้คุณตำรวจทำงานที่ไหนคะ สถานีตำรวจหนูโยงมาเลย ส่วนทหารทำงานที่ไหนลูกค่ายทหารเอาโยงไปเลยง่ายๆนะคะ ใบงานนี้นะคะ ใบงานถัดไปนะคะ มาดูอาชีพคุณครูเด็กๆลองดูซิอุปกรณ์อะไรที่คุณครูใช้คุณครูใช้อะไรคะหนังสือหรือเปล่า คุณครูใช้ปืนหรือเปล่า หรือคุณครูใช้กุญแจมือหรือเปล่า คุณครูใช้อะไรคะ คุณครูใช้หนังสือหนูก็โยงเส้นหนังสือไปให้คุณครูเลยนี่คุณครูต้องใช้หนังสือเพื่อที่จะสอนเด็กๆนะคะ เอาใบงานถัดไปนะคะ มาดู ใบงานนี้จะให้เด็กๆรู้จักคุณหมอค่ะ คุณหมอแจกยา ยา1ขวดนะคะ ให้เด็กๆเนี่ย ลากเส้นตามรอยประค่ะ ใช้ดินสอนะคะ ลากเส้นตามรอยประแน่นะคะ แล้วก็ระบายสีขวดยาตามจินตนาการเด็กๆ อย่าลืมลากเส้นตามรอยประกล่องข้างล่างด้วย ระบายสีด้วยก็ได้ค่ะ คุณครูชอบสีสวยๆนะคะ เด็กๆอย่าลืมลากเส้นตามรอยประนะคะ ใบงานถัดไปนะคะ มาดูอาชีพต่อไปแม่ค้า แม่ค้าขายอะไรคะ เด็กๆลองดูที่แม่ค้าถืออยู่อะไรคะ แตงโมค่ะ เด็กๆลองหาดูสิคะข้างล่างแตงโมอยู่ไหน แตงโมอยู่ข้างตรงนี้ค่ะ โยงมาเลยค่ะ โยงค่ะ จากหัวใจตรงนี้มาถึงตรงนี้เลยค่ะแม่ค้าขายแตงโมนะคะ อ้าวแม่ค้าขายแตงโม คุณครูให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพ ผลไม้ที่แม่ค้าถือแม่ค้าถือแตงโมหนูก็โยงมา แค่นี้นะคะ ใบงานนี้ใบงานถัดไปนะคะ เรามาดูคุณหมอค่ะ คุณหมอทำอาชีพ คุณหมอที่ไหนคะ ที่โรงพยาบาลหรือโรงเรียนคะเด็กๆช่วยกันตอบ คุณหมอก็ต้องอยู่โรงพยาบาลค่ะ หนูโยงเส้นคุณหมอมาที่โรงพยาบาลเลย ง่ายๆนะคะใบงานถัดไป มารู้จักอาชีพนักดับเพลิงค่ะ Firefighter Firefighter นักดับเพลิงนะคะ เด็กๆ ลากเส้นตามรอยประเลยค่ะ ลากเส้นตามรอยประรูปหยดน้ำหยดน้ำที่นักดับเพลิงเอาไปใช้ดับเพลิงดับไฟนะคะ เสร็จแล้วหนูลากเส้นตามรอยประเสร็จหนูก็ระบายสีหยดน้ำให้สวยงาม ตามจินตนาการเด็กๆเลยจะเอาสีอะไรก็ระบาย